อ่ะสวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง ที เค Meng นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นคลิปรีวิวนะครับรีวิวแล้วก็แนะนำนะครับในการ เลือกตัวต่อ Type C นะครับ Type C แปลงจาก หัว Type C นะครับเป็นแจ็ค สามจุดห้า ก็คือต่อไมโครโฟนนะครับหรือจะต่อหูฟังต่างๆนะครับสำหรับยี่ห้อ samsung นะครับหรือโทรศัพท์นะครับที่ ที่ต้องใช้ตัวแปลงที่มีชิปดิจิตอลอยู่ข้างใน นะครับทีนี้ครับผมจะมาแนะนำเพราะว่าจากกระแสนะครับจะบอกก่อนเลยว่าทำไมผมถึงต้องทำคลิปนี้นะครับจริงๆแล้วผมซื้อตัวต่อเนี้ย ผมซื้อมาพักหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งคลิปแรกนะครับผมได้ใช้ตัวนี้กับตอนนั้นผม เอส ยี่สิบ เนาะ เอส ยี่สิบ Fan เอฟ อี นะครับผมมาใช้ตัวนี้นะครับแล้วผมก็ทำรีวิวไปแล้ว นะครับจะอยู่ในช่องเหมือนกันนะครับแต่ตัวนี้นะครับเนี่ยครับ เนี่ย โฟกัสไม่เอ่ย อ่าไว้ตรงหน้ากันครับเนี่ย บาซิอัสนะครับบาซิอุสนะครับเนี่ย ยี่ห้อตัวนี้นะครับผมใช้แล้วมันก็โอเคนะครับแต่ว่าข้อเสียนะครับก็คือมันหนักนะครับแล้วก็เอ่อช่วงหลังๆนะครับผมใช้ไปเนี่ยมันร่วงบ่อย สัญญาณมันจะมีตัวสัญญาณรบกวนมาแล้วครับเริ่มมีสัญญาณแบบกอกแกกกอกแกกนะครับไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าที่มันร่วงหรือเปล่าหรือว่าอายุการใช้งานของมันนะครับตัวนี้ นะครับมันเห็นไหมครับมันหนัก นะครับเวลาเสียบแล้วมันก็จะห้อยอย่างนี้เลยนะครับมันหนักนะครับตัวนี้แต่มันก็ค่อนข้างแข็งแรงนะครับแต่ว่ามันมีตอนนี้ปัญหาคือว่ามันมีเสียงรบกวนเนาะตัวนี้นะครับแล้วก็มีคนถามเข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่า หาตัวนี้นะครับแล้วก็ไปหามามันจะมีสองรุ่นนะครับสำหรับตัวนี้นะครับสำหรับรุ่นที่มีด้านหลังเป็นตัว S นะครับกับตัวไม่ S นะครับสำหรับตัวที่เป็นรองรับกับยี่ห้อ samsung ที่มีชิปอยู่ด้านในนี้นะครับ ชิปที่มันรองรับนะครับตัวนี้ก็จะเป็นมีตัว S ด้านหลัง แต่ไม่ต้องห่วงนะครับตัวนี้ผมไปดูมาแล้วนะครับเช็คจากทุกที่นะครับมันไม่มีขายแล้วมันเลิกผลิตไปแล้วนะครับตัวนี้นะครับไม่ต้องไปหาแล้วนะครับ สำหรับบางคนที่ยัง inbox เข้ามาถามในส่วนของคลิปตัวนั้นอยู่นะครับก็จะตอบข้อสงสัยในคลิปนี้เลย นะครับเพราะว่ามีคนยังดูคลิปนั้นแล้วก็ยังหาเรื่องสายตัวนี้อยู่กันเยอะนะครับผมก็เลยออกมาทำคลิปนี้นะครับอันนี้คือ คือ คือแนวคลิปที่ออกมาทำ เวอร์ชันสองนะครับตัวนี้นะครับ อ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับตัวที่ผมใช้อีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ นะครับซึ่งไอตัวนี้เนี่ยเนี่ยยี่ห้อนี้จะเป็นยี่ห้อ ugreen นะครับเห็นไหมครับ อืมเนี่ยครับยี่ห้อ ugreen นะครับที่ผมซื้อมาตัวนี้นะครับราคาถูกกว่าตัวแรกอีกนะครับประมาณสัก เอ่อไม่แน่ใจนะครับซื้อมาพักนึงแล้วเดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะครับว่าเดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ให้นะครับว่าผมซื้อจากที่ไหนราคาเท่าไหร่นะครับตัวนี้รู้สึกว่าไม่เกินสามร้อยหรือสามร้อยกว่าบาทเนี่ยครับเนี่ย แล้วมันข้อดีของมันนะครับก็คือมันพกพาง่ายมันเบานะครับตัวนี้น่าจะเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับมันเบานะครับเห็นไหมครับนี่ เบาแต่ว่าข้อเสียของตัวนี้นะครับเวลาถ้าเราเราเสียบหูฟังหรืออะไรมันจะไม่มีเหมือนตัวแรกนะครับเนี่ยช่องเสียบ ชาร์จนะครับจะไม่มีช่องเสียบชาร์จเนาะนะครับตัวนี้ก็เป็นสายเพียวแต่ข้อดีนะครับคือการ พกติดตัวง่ายนะครับนี่ เห็นไหมครับเล็กๆนี้เลยนะครับมันจะมีสองตัวนะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเกิดไปหาซื้อนะครับจะต้องดูในลิงก์ของผมนะครับเดี๋ยวผมจะหาซองเอ๊ะผมไม่แน่ใจว่าซองทิ้งไปหรือยัง นะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวผมให้ลิงก์ก็ได้นะครับให้ลิงก์พวกเราไปดูนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะซื้อตัวนี้จริงๆนะครับใช้กับยี่ห้อ samsung นะครับ samsung หรือยี่ห้ออื่นนะครับที่ใช้กับหูฟังหรือไมโครโฟนที่ อ่าต้องการชิปนะครับบางคนซื้อมานะครับบางตัวเนี่ย เอ่อมันจะเป็นปัญหาสำหรับคนที่ใช้ samsung นะครับไปซื้อสายแบบนี้มาเลยนะครับแต่เราไม่ได้ดูนะครับว่า แบบมีชิปหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบธรรมดานะล็อกนะครับร้อยกว่าบาทเนี่ยใช้กับพวกรุ่นอ่าอาจจะเป็น Oppo Vivo ต่างๆนะครับพวกนั้นใช้ได้ นะครับพวกเสี่ยวมี่นะครับพวกเนี้ยมันจะใช้แบบไม่มีชิปนะครับไอตัวนั้นผมก็มี เนาะตอนนั้นผมก็ลองเอ่อได้ใช้โทรศัพท์เสี่ยวมี่ก็มีซื้อไว้นะครับแต่ว่าลองเสียบกับตัวนั้นแล้วมันจะขึ้นว่าโทรศัพท์ของคุณไม่รองรับนะครับ ต้องใช้แบบที่เป็นมันเป็นดิจิตอลมีชิปอยู่ในหัวตรงนี้นะครับนี่อ๋อหัวชิปมันจะอยู่นี้เนาะนี่ตัวนี้นะครับมันจะมีชิปอยู่ นะครับซึ่งมันจะราคาแพงกว่านะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะให้มาดูนะครับว่าชุดต่อของผมมันเป็นชุดแบบไหนนะครับผมจะใช้กับตัวไมโครโฟนนี้นะครับไมโครโฟนไมลอยนี่เนาะนี่นะครับ Saramonic นะครับ B-Link นะครับห้าร้อย Pro นะครับ บี ทู นะครับ บี ทู ก็คืออ่ามีตัวส่งสองตัวนะครับตัวรับหนึ่งตัวเนาะ นะครับผมจะดูให้ดูชุดนะครับว่าผมต่อยังไง นะครับวันนี้ก็เป็นกึ่งรีวิวแล้วก็แนะนำนะครับสำหรับโทรศัพท์ยี่ห้อ samsung นะครับรุ่นต่างๆเลยนะครับเพราะว่ารุ่นที่ผมใช้รุ่นนี้นะครับที่ถ่ายอยู่ตอนนี้นะครับก็เป็นเอ่อโทรศัพท์ยี่ห้อ samsung รุ่น เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ห้า จี นะครับที่ใช้อยู่นะครับผมก็ใช้สายตัวนี้นะครับ ซึ่ง โทรศัพท์ เอส ยี่สิบสอง Ultra นะครับก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ มันจะเป็น ใช้ตัวเดียวกันได้เลยนะครับผมใช้ตัวนี้นะครับสายตัวนี้ต่อจากโทรศัพท์นะครับด้านนี้จะต่อจากโทรศัพท์มานะครับแล้วนี้เป็น สามจุดห้า เนาะ นะครับแต่ ผมลองแล้วนะครับลองสาย นะครับสายตัวเนี้ยเนี่ย อันนี้มันจะมากับตัวไมลอยนะครับตัวไมไวเลสนะครับเนี่ยมันจะเป็น สองขีดนะครับเนี่ยสองกับสอง ผมใช้นะครับผมใช้กับสายตรงนี้นะครับสายแปลงหัวแปลงตัวนี้นะครับเนี่ยผมจะใช้ สองขีดกับสองนะที่มันมาต่อกับตัวไมลอยนะครับ และอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมจะต้องจำเป็นจะต้องซื้อเพิ่มเลยนะครับสำหรับคนที่ใช้ในการทำ vlog ต่างๆหรือ ใช้ในการอัดวิดีโอต่างๆนะครับโทรศัพท์อัดวิดีโอนะครับสาย Y นะครับตัวนี้นะครับมูลค่าอยู่ประมาณร้อยติดๆนะครับรวมค่าส่งแล้วนะครับร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบนี่นะครับก็จะเป็นยี่ห้อ ugreen เหมือนกันเลยนะครับนี่ นะครับมันอาจจะกลับนิดนึงเนาะนะครับแต่เป็นยี่ห้อ ugreen นะครับนี่ครับ จะเป็นหัวนะครับหัว ต่อออกนะครับต่อออกจะเป็นสามขีด เห็นไหมเอ่ยนะครับนี่ อืมไม่โฟกัสหน้าผมเนาะ เออ นะครับก็เอาเป็นว่าอันนี้ครับสามขีดนะครับตัวต่อนี่สามขีด นะครับตัวต่อจากโทรศัพท์มาสามขีดแล้วก็ต่อมาสองหัว จะเป็นหัวหนึ่งจะเป็นหัว เนี่ยครับหัวหูฟังแล้วก็หัวไมโครโฟน นะครับทำไมถึงจะต้องเป็นหัวนี้นะครับเพราะว่า ว่าเราต่อนะครับมันมีรูเดียว นะครับทีนี้เราจะเอามอนิเตอร์ที่ไหนเพื่อฟังเสียงนะครับเราจะต้องถอดเข้าถอดออกมันลำบากนะครับผมจึงแนะนำให้ใช้สายนี้ต่ออีกทีหนึ่ง นะครับนี่สายนี้นะครับต่อเข้ากับตัว ตัวนี้นะครับนี่เราก็ทำการต่อเลยครับกับตัวนี้เลย นะครับต่อเข้าไปเลยนะครับนี่ ก็จะประมาณนี้ นี่นะครับแล้วก็มีต่อสองหัวนะครับสองหัวนี้นะครับเราก็ดูให้ดีนะครับเวลาเราซื้อเนี่ยบางทีมันจะเป็น ต่อออกมาเป็นหูฟังสองตัวรูหูฟังสองตัวนะครับเราต้องดูให้ดีนะครับต้องเป็น สัญลักษณ์นี้นะครับหูฟัง กับตัวไมโครโฟนอย่างนี้นะครับนี่ ต้องเป็นอย่างนี้นะครับอย่าซื้อผิดนะครับ ทำไมถึงผมต้องบอกว่าระวังซื้อผิดเพราะผมซื้อผิดมาแล้ว เนาะนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะต่อให้ดูนะครับอันนี้ก็คือเป็นตัวที่มาจากตัวไมลอยผมนะครับนี่เป็นสองขีดสองนะครับเมื่อเราต่อนะครับต่อจากตัวนี้เราแล้วนะครับ เอ่อเดี๋ยวผมจะไล่ก่อนเนาะนี่ตัวแปลง Type C นะครับมานี่ตัวนี้จะเป็นสามขีดนะครับรับที่สามขีดเสียบเข้าไป นะครับสามขีดมาต่อเข้าตัวแปลงออกมานะครับออกมา ออกมาเป็นหูฟังกับไมโครโฟนนะครับแต่ ตัวสองตัวนี้นะครับจะต้องเป็นสามเอ่อสองขีดต่อเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นหัวแปลงนะครับสำหรับไม ไมโครโฟนนะครับที่เป็นสาม สามกับสองเนาะหมดสิทธิ์ นะครับเพราะตัวนี้มันจะแปลงเป็นเหมือนอ่าสำหรับรูเหมือนคอมพิวเตอร์เลยนะครับจะใช้แค่สอง สองขีดนะครับ อ่ะแล้วก็เอาสองขีดเสียบนะครับเราก็หาในส่วนของอ่ะอันนี้นะครับสัญลักษณ์ที่เป็นรูปไมโครโฟนนะครับแล้วก็เสียบไปเลยสองขีดนะครับเสียบไปเลย หนึ่งข้างนะครับอีกข้างนึงนะครับตัวหูฟัง เราก็เสียบในส่วนของหูฟังเข้าไปนะครับผมจะเอาหูฟังธรรมดาเสียบเนาะ นะครับเสียบเข้าไปเลยนะครับนี่ก็จะประมาณนี้ นะครับสายมันก็จะประมาณนี้นะครับยาวนิดนึง นะครับ เราก็สามารถพันม้ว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 นได้นะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าจะทำแบบไหนเนาะ เนี่ยมันจะประมาณนี้นะครับแล้วปลายสายนี้นะครับ สำหรับตัวต่อกับไมค์ไวเลสเนาะเราก็ตัวต่อไมค์ไวเลสปกตินะครับตัวนี้ นี่ครับปึ๊บเสียบเข้าไป นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองดูนะครับว่า เสียงที่ได้เป็นยังไงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองฟังนะครับ เสียงตอนนี้นะครับ ว่าเสียงที่ตอนนี้นะครับ ผมพูดกับ เอ่อ โทรศัพท์อยู่ข้างหน้านี้นะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองตรงนี้แล้วกัน โทรศัพท์อยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะลอง ตอนนี้คือยังไม่ต่อ ยังไม่ต่อตัวไมค์ลอยนะ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบนะครับ ต่อกับตัวไมค์ลอย อ่ะ ตอนนี้นะครับ ผมก็ทำการต่อเข้าแล้วนะครับ หูที่เราเสียบหูฟังไปนะครับ เราก็ใช้หูฟังโทรศัพท์นะครับ ปกติเลย ผมก็ใช้ของ อันนี้จะเป็นของหูฟังหัวเว่ยเนาะ ที่ผมได้แถมมานะครับ มันก็ยังไม่พังนะครับ ใช้ดีๆอยู่ นะครับ อ่ะ เราก็ใส่หูฟังไปข้างหนึ่ง ใส่เพื่อใช้ฟังเป็นมอนิเตอร์เสียงของเรานะครับ อ๋อ ใช้เวลาเราฟังเสียงนะครับ เวลาอัดวิดีโอนะครับ อีกข้างหนึ่งก็ต่อกับไมค์ลอยอย่างนี้ นะครับ เราจะเอาไปหนีบกับ ในส่วนของอะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้ หรือหนีบกับตัวหัวสายก็ได้นะครับ เนี่ย เป็นไมค์ลอยต่อเข้าไปอย่างนี้นะครับ นี่ อันนี้ก็ต่อเข้ากับโทรศัพท์อยู่นะครับ แล้วเวลาเสียบนะครับ เวลามันใช้งานได้ มันจะขึ้นว่ากำลังใช้ไมโครโฟน ยู เอส บี อยู่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะทดสอบนะครับ อันนี้ก็คือ อ่ะ เดี๋ยวทดสอบนะครับ คืออันนี้ต่อไมค์แล้วเนาะ อ่ะ ฮัลโหลครับ อ่ะ เดี๋ยวผมอีกแป๊บนึงนะครับ ขออีกทีนึงนะครับ อ่ะ ครับ อันนี้จะเป็นการทดสอบพูดผ่าน เสียงของตัวไมโครโฟนไมค์ลอยนะครับ เราจะวัดระยะนะครับ จะประมาณนี้ครับ ช่วงแขนผมนะครับ ช่วงแขน ประมาณสัก อ่า หกสิบเซนนะครับ ประมาณนี้ หกสิบเซนนะครับ นี่นะครับ เสียงเป็นยังไงบ้างครับ ฮัลโหล test หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย หนึ่งพัน หนึ่งหมื่น หนึ่งแสนนะครับ test test เสียงได้ยินเป็นยังไงบ้างครับ เสียงชัดไหม นะครับ เสียงจากสายตัวนี้นะครับ มีเสียงรบกวน เสียงแทรก เสียงคลื่น เสียงแทรก เอ่อ เสียง S นะครับ ชัดหรือเปล่านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปฟังในส่วนของ ถ้าเกิดว่าผมไม่ได้ต่อตัวไมโครโฟนเนาะ เสียงจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบนะครับ ระยะเท่าเดิมนะครับ อันนี้ก็คือเสียงจากที่ผมพูดเข้าไมโครโฟนของโทรศัพท์ปกตินะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ต่อไมโครโฟนนะครับ เสียงจะออกประมาณไหนนะครับ อันนี้ก็คือสถานที่นะครับที่ผมทดสอบเนี่ย เป็นสถานที่ของห้องปิด นะครับ สถานะห้องปิด แต่ถ้าเกิดว่า ในเมื่อเราใช้ไมค์ไมค์ลอยเนี่ย แน่นอนเราจะต้องไปถ่ายในสถานที่ที่เป็นสถานที่เปิดอยู่แล้วนะครับ ลมต่างๆมันก็จะเข้ามาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ระยะในการถ่ายมันจะไกลกว่านี้อยู่แล้วนะครับ แต่นี่ทดสอบให้ดูนะครับว่าผมได้ทำการต่อไมโครโฟน อ่า แล้วเสียงมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ผ่านตัวแปลงตรงนี้นะครับ เสียงมันคลีนไหมนะครับ อ่ะ นะครับ อันนี้ไม่ได้ต่อ ไม่ได้ต่อไมโครโฟนนะครับ ผมได้ทำการดึงออกมาแล้วนะครับ นี่ครับนี่ครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลอง test อีกทีนะครับ อันนี้คือครั้งแรกนะครับ อีกครั้งนะครับ ผมจะ test เสียง จากไมโครโฟนโทรศัพท์นะครับฮัลโหลครับ test หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เสียงที่ท่านได้ยินตอนนี้นะครับ ก็คือเสียงที่ผมอัดเสียงปกติเข้าไมโครโฟนของโทรศัพท์นะครับ ยี่ห้อ samsung รุ่น เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ห้าจี นะครับ ก็เป็นเสียงสดๆเลยไม่ได้ต่อไมโครโฟนนะครับ อ่ะเดี๋ยวต่อไปนะครับ เราจะไปรับฟังเสียงของ อ่า เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra นะครับ ผ่านไมโครโฟนไมค์ลอยนะครับ อ่ะฮัลโหลครับ อันนี้ก็คือเป็นเสียง เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวของ ไมค์ลอยนะครับ เสียบไปที่ปกคอเสื้อเนาะว่าดูเสียงจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ผ่านตัวแปลงตัวนี้นะครับ เผื่อถ้าเกิดว่าเพื่อนๆได้ลองเอาไปใช้นะครับ ว่าเสียงมันจะเป็นยังไงบ้าง นะครับสำหรับเวลาเราเสียบตัวสายที่ผมแนะนำตัวนี้ไปนะครับ มันจะขึ้นว่ากำลังใช้ไมโครโฟนผ่านสาย ยู เอส บี นะครับ เมื่อเราต่อตัวไมโครโฟนต่างๆ แล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ อ่ะนะครับ เสียงจากไมโครโฟนตัวนี้นะครับ ยี่ห้อ Saramonic B-Link Pro นะครับ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ เสียงที่ท่านได้ยินนะครับอ่ะระยะเท่าเดิมนะครับ ประมาณ หกสิบ เซนนะครับ นะครับ เพราะว่าตอนนี้มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับตัวระยะทางเลยนะครับ ระหว่างไมโครโฟนนะครับ เพราะว่าผมอัดผ่านตัวไมโครโฟน wireless ตัวนี้นะครับ เสียงก็จะเข้าผ่านตัวนี้เลยนะครับ เสียงที่ได้ยินนะครับ เสียงมันเคลียร์หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะลองนะครับ test หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ เสียงเป็นอย่างไรบ้างนะครับ มีเสียงรบกวนขึ้นแทรกหรือเปล่า นะครับ โอเคครับผม อ่ะครับก็ อ่ะเดี๋ยวต่อเข้านะครับ ตอนนี้ก็ใช้ในตัวของส่วนของไมโครโฟนนะครับ ไมโครโฟนไมค์ลอยนะครับ นะครับสำหรับนะครับผมจะมาสรุปตอนท้ายคลิปเลยนะครับว่า หลังจากที่ทำการต่อสาย ยู เอส บี นะครับ แล้วต่อผ่านเข้าตัว Saramonic นะครับ ก็คือตัว Wireless Microphone เนาะ ไมโครโฟน Wireless นั่นเองนะครับ B-Link ห้าร้อย Pro นะครับ ตัวนี้นะครับก็ทำให้เสียง เก็บเสียง ไม่ดูดเสียงรอบข้างนะครับ เสียงก็จะนิ่ง นะครับ แล้วก็ ดูดเสียงของตัวเราได้ดีมากขึ้นนะครับกรณีนะครับที่เราถ่ายนะครับ จากที่เราถ่ายอยู่ตรงนี้เนาะเรามีพิธีกรนะครับอยู่ไกลๆนะครับ เราก็สามารถต่อตัวนี้นะครับไมค์ลอยเนี่ย ต่อระยะทางไกลได้นะครับ ส่วนใหญ่นะครับไมค์ wireless นะครับ เราจะใช้กรณีนั้น นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะต่อแล้วก็เอาแค่ไมโครโฟนอย่างเดียว ผมก็ว่ามันเสียงมันโอเคกว่า ตัวไมโครโฟนโทรศัพท์แล้วนะครับ แต่เนื่องจากนะครับต้องบอกว่าไมโครโฟนของ เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra นะครับมัน มันค่อนข้างดีอยู่แล้วเนาะ จากที่เราฟังเสียงนะครับ มันค่อนข้างดีอยู่แล้ว แต่ว่ามันจะเก็บเสียง รอบข้างทั้งหมดมาหมดเลยนะครับสำหรับไมโครโฟนของ เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra นะครับ พอเราต่อเข้าตัวไมโครโฟนตัวนี้เนาะ นะครับ เสียงมันค่อนข้างที่จะเงียบกว่านะครับ ค่อนข้างที่ออกมา clean กว่า นะครับ ก็อยู่ที่เพื่อนๆนะครับว่า จะไปเลือกใช้แบบไหนนะครับอาจจะเป็นแค่ต่อผ่านสาย ยู เอส บี นะครับแล้วก็มาต่อแค่ตัวนี้ก็ได้นะครับตัวหูฟังแล้วก็ตัว headset นี้ตัวนี้นะครับเนี่ย นะครับแล้วก็ใช้แค่นี้ก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าจะอัดเสียงของเราสมมุติว่าถือกล้องไว้อย่างนี้นะครับถือไว้เนี่ยถ่ายเนี่ยถ่ายไปด้านหน้านะครับแล้วเราแค่ใช้ Small Talk ในการอัดเสียงก็สามารถใช้ตัวของ ugreen ตัวนี้ได้เลยนะครับเอา Small Talk เสียบได้เลย นะครับใช้ได้ปกตินะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองให้ดูแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าวันนี้นะครับเราไม่ได้ใช้ไมค์ลอยล่ะมันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดตัวไมค์ลอยแป๊บนึงนะครับ ผมจะเอา นะครับไมโครโฟนจากตัวนี้นะครับเนี่ยหูฟังนะครับโทรศัพท์เนี่ยหูฟังโทรศัพท์เลยนะครับเสียบกับตัว ugreen ตัวนี้นะครับ อ่า นะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวขั้นแรกนะครับผมจะลองถอดออกนะครับ อ่ะขั้นแรกนะครับเดี๋ยวผมจะลอง test ก่อนนะครับก็คืออันนี้คือเสียงไมโครโฟนจากตัวเครื่องนะครับโทรศัพท์ของเรา นะครับเนี่ยผมถอดสายมาแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวจะลองเสียงใหม่นะครับ test หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับเสียงที่ท่านได้ยินเป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะลอง test นะครับเอาในส่วนของตัวแปลงนะครับหัว Type C นะครับไปแจ็ค สามจุดห้า นะครับเสียบแล้วก็ต่อเข้าตัว Small Talk ตัวนี้นะครับ Small Talk ของโทรศัพท์ปกตินะครับเดี๋ยวจะมาดูนะครับว่าเสียงที่ได้ยินนะครับจากไมโครโฟนตัวนี้นะครับจากไมโครโฟนฟังจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับโอเคครับ อ่ะครับหลังจากเมื่อกี้นะครับเกิดปัญหานิดนึงนะครับเสียงมันไม่เข้านะครับเพราะว่าผมทำการกด pause วิดีโอเฉยๆนะครับแล้วก็ทำการดึงดึงจากตัวเก่าเลยนะครับแล้วก็เสียบตัว small talk เข้าไปนะครับเสียงมันก็ยังไม่เข้านะครับทีนี้ผมก็กดหยุดวิดีโอนะครับแล้วก็อัดวิดีโอเข้าไปใหม่ตอนนี้นะครับเสียงผมลองเช็คแล้วครับเสียงเข้าปกตินะครับเข้าปกติเลยนะครับอันนี้คือเสียงจาก small talk นะครับเดี๋ยวผมจะลอง test นะครับ test หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับเสียงที่ท่านได้ยินนี้นะครับ เป็นเสียงที่มาจาก small talk ของโทรศัพท์นะครับ นะครับเป็นเสียงจากไมโครโฟนจากโทรศัพท์เลยที่ท่านได้ยินตอนนี้ นะครับอ่ะโอเคครับสำหรับเสียงสองแบบนะครับที่ท่านได้ยินไปแล้วเดี๋ยวผมจะมาขอสรุปตอนท้ายนะครับว่าแต่ละแบบนะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับโอเคครับ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวผมจะขอสรุปนะครับสำหรับวิธีการต่อนะครับต่อไมโครโฟนเข้าโทรศัพท์ยี่ห้อ samsung นะครับ สำหรับตัวที่ผมใช้นะครับก็เป็นรุ่น เอ ยี่สิบเอ็ด Ultra ห้าจี นะครับ นะครับสำหรับการต่อนะครับผมจะให้ดูสามแบบนะครับต่อเข้าตัว Wireless นะครับ Wireless ไมโครโฟนนะครับไมโครโฟน Wireless ของเรานั่นเอง นะครับแล้วก็ตัวไมโครโฟนของโทรศัพท์นะครับแล้วก็เป็นไมโครโฟนของตัว Small Talk ปกติที่เราใช้งานเนี่ยครับตัวไหนก็ได้นะครับอันนี้ก็คือผมอาจใช้ตัวไมโครโฟนนี้เลยครับ นะครับใช้ตัวไมโครโฟนของ Small Talk อัดเสียงตอนนี้เลยนะครับผมจะมาสรุปในตอนท้ายนะครับว่าสามตัวนี้การใช้งานนะครับมันก็ค่อนข้างแตกต่างกัน นะครับแต่ว่ามันมีข้อดีข้อเสียอยู่เพื่อนๆก็น่าจะได้รับฟังอยู่แล้วนะครับว่าที่ผมลองเทียบเสียงการอัดนะครับระหว่างไมโครโฟนโทรศัพท์กับไมโครโฟน Small Talk มันเป็นยังไงมันต่างกันยังไงนะครับถึงเสียงนะครับที่เราได้ยินนะครับมันจะใกล้เคียงกันแต่การเก็บ sound รอบข้างนะครับเสียงรอบข้างเนี่ยโทรศัพท์นะครับเนื่องจากรุ่นนี้นะครับที่ผมใช้มันเป็นรุ่น เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra นะครับมันก็เป็นรุ่นท็อปเนาะเสียงไมโครโฟนต่างๆในการอัดเสียงต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างดีมันดูดเสียงรอบข้างได้ดีนะครับทีนี้เมื่อมันดีนะครับมันก็ใกล้เคียงกับเวลาถ้าเกิดว่าเรานั่งห่างโทรศัพท์เนี่ยระยะประมาณห้าสิบเซนหกสิบเซนเจ็ดสิบเซนเนี่ยเสียงมันค่อนข้างใกล้เคียงกันแต่มันจะแตกต่างกันอย่างเดียวครับคือเสียงรอบข้างนะครับซึ่งถ้าเกิดเราต่อไมโครโฟนเนี่ยเสียงรอบข้างมันจะดูเหมือนเราอัดเสียงในสตูมากกว่ามันจะเงียบกว่า นะครับซึ่งเสียงของตัวไมโครโฟนถ้าเกิดเราอัดจากตัวโทรศัพท์เนี่ยเสียงมันจะดูดเสียงมาเยอะนะครับเสียงต่างๆเป็นเสียงซ่าบ้าง เสียงประกอบรอบข้างนะครับมันดูดมาหมดเลยนะครับซึ่ง ลักษณะของไมโครโทรศัพท์มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับไมโครโฟนโทรศัพท์ นะครับแต่นะครับตัวนี้นะครับมันจะดูดเสียงเฉพาะเจาะจงนะครับเป็นทิศทางนะครับของตัวไมโครโฟน Small Talk ที่เราใช้ หรือแม้กระทั่งตัวนี้ครับไมค์ wireless ไมค์ลอย นะครับแต่ข้อ ข้อที่จะบอกนะครับระหว่างตัวไมโครโฟนไมค์ลอยตัวนี้นะครับ นะครับที่เราใช้เนี่ยก็คือสมมุติว่าถ้าเกิดว่าเราไปถ่ายสถานที่ต่างๆนะครับถ่ายคนอื่นนะครับระยะทางที่ ระยะทางจากโทรศัพท์นะครับจากไมโครโฟนเนี่ยระยะไกลตัวนี้มันย่อมดีกว่าอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดเราถ่ายระยะประมาณสองเมตรสามเมตรเนี่ย ไมค์โทรศัพท์ไมโครโฟน Small Talk เนี่ยมันไม่ถึงอยู่แล้วนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็ ข้อมูลทั้งหมดนะครับก็เป็นข้อมูลที่ให้เพื่อนๆนะครับได้พิจารณานะครับว่าวิธีการเลือกใช้ไมโครโฟนสำหรับ โทรศัพท์ยี่ห้อ samsung นะครับ samsung ทุกตัวนะครับจะต้องใช้ตัวแปลงตัวนี้นะครับ แต่ผมไม่แน่ใจนะครับในรุ่นต่ำๆ นะครับ อ๋อต่ำๆส่วนใหญ่นะครับถ้าเกิดเป็นรุ่น A ล่างๆบางทีมันมีตัวรูหูฟังเนาะมันก็ไม่ต้องใช้ตัวนี้นะครับแต่ผมดูนะครับยี่ห้อของ samsung นะครับที่มีแค่ Type C อย่างเดียวเราต้องช่างใช้ตัวแปลงนะครับ Type C เป็น Jack สามจุดห้า ตัวนี้ นะครับซึ่งมันใช้กับตัวธรรมดาไม่ได้นะครับโทรศัพท์ยี่ห้อ samsung มันจะต้องซื้อแบบตัวที่เป็นดิจิตอลตัวนี้นะครับตัวที่มันมีชิป อยู่ข้างในตัวแปลงนี้นะครับมันถึงจะใช้งานกับตัวโทรศัพท์เราได้ นะครับมันก็เป็นปัญหานะครับสำหรับว่า คนที่ใช้ยี่ห้อ samsung นะครับบางคนนะครับหาตัวแปลงหาไม่ได้หายากนะครับซึ่งผมก็ใช้เวลาหานานอยู่เหมือนกันนะครับก็ไปเจอเพื่อนนะครับในกระทู้ของ samsung นะครับเขาโพสต์มามีตัวนี้มันน่าสนใจอยู่ นะครับแต่ว่าไม่ได้มีขายเยอะเนาะนะครับในตัวแปลงตัวนี้ผมก็ว่าแปลกเหมือนกันนะครับทำไมทำไมถึงไม่มีขายเยอะนะครับเพราะว่า อาจจะด้วย อะแดปเตอร์ของ samsung มันก็ราคาประมาณนี้นะครับ อะแดปเตอร์ที่แปลงจาก Type C เป็น สามจุดห้า นะครับ แต่ อะแดปเตอร์ของ samsung ผมไม่ชอบอย่างนะครับ อะแดปเตอร์แท้ของมันเนี่ย สายมันเส้นเล็กมากนะครับ ผมไม่ชอบนะครับ รูปทรงดีไซน์ต่างๆ มันค่อนข้างเล็กนะครับ สายมันเส้นเล็กเนี่ยครับ ผมก็เลยหาที่มันเป็นสายถักแบบนี้นะครับ มันดูคงทนกว่านะครับ ใช้งานได้ดีกว่า เพราะว่าการพกสายต่างๆนะครับ ถ้าเกิดเป็นสายเส้นเล็กเนี่ย การขาดมันง่ายกว่าอยู่แล้ว นะครับ ผมก็เลยได้จากตัว ugreen ตรงนี้มานะครับ เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์นะครับ link สินค้าตัวนี้นะครับ ให้ทางใต้คลิปวิดีโอ นะครับ ว่าเราไปซื้อจากตรงไหน เนาะ นะครับ อ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็หวังว่านะครับอ่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ที่กำลังจะทำคลิปวิดีโอจะถ่ายวิดีโอนะครับทำ vlog ทำอะไรต่างๆ โดยใช้โทรศัพท์เรา นะครับ ในการถ่ายคลิปต่างๆ เรื่องเสียงนะครับ เสียงมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ ในการสื่อสารกับคนที่เราดูวิดีโอเราเนาะถ้าเสียงเราไม่ดีนะครับ ถึงเราไปถ่ายสมมุติเราไปถ่ายทะเล นะครับ เสียงรอบข้างมาหมดเลย เราไม่ใช้ตัวไมค์อ่ะไม่ใช้ small talk small talk มันจะช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับ เสียงคลื่นเสียงลมต่างๆนะครับ มันก็จะเข้ามาน้อยลง นะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าเราไปถ่ายทะเลจริงๆนะครับ small talk เนี่ยมันใช้ได้ แต่นะครับ เวลาการลมนะครับ ผมแนะนำอย่างนี้นะครับ ง่ายๆเลยเราไม่เราไปหาซื้อฟองน้ำนะครับ ฟองน้ำแบบเป็นแผ่นๆนะครับ มาหุ้มตัวไมโครโฟนอีกทีหนึ่ง อ่าเราทำเหมือนเป็นตัวไมโครโฟนใหญ่เลยนะครับ ใส่ตัวฟองน้ำเลยหุ้มไปเลยนะครับ เพื่อการเสียงลมเข้าปะทะไมโครโฟน นะครับ ตรงนี้นะครับช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับ ในการลดเสียงของเสียงคลื่นทะเล เสียงลมพัดเข้ามาหาเรา นะครับ ที่มันเข้าทำให้คนดูคลิปของเรามันรำคาญเนาะบางทีเขาฟังนะครับว่าเออมันมีเสียงคลื่นเสียงแทรกตลอดนะครับ ตัวนี้นะครับฟองน้ำผมก็แนะนำนะครับ มันช่วยได้และราคาไม่แพงด้วยนะครับ ไม่ต้องมาหาฟองน้ำต่างๆนะครับ ฟองน้ำของไมโครโฟนเปลี่ยนไมโครโฟนต่างๆ ถ้าใครยังงบน้อยๆอยู่เนาะเรื่องเริ่มหัดทำคลิปวิดีโอนะครับ ผมก็แนะนำให้ใช้นี่แหละ หูฟัง Small Talk ของเรา นะครับ แล้วต้องบอกนะครับ ถ้าเกิดเป็นโทรศัพท์รุ่นบางตัวล่างๆนะครับ อันนี้ก็คือไม่ได้ดูถูกเนาะบางทีไมโครโฟนจากโทรศัพท์มันไม่ดีขนาดนั้นนะครับ มันดูดทุกอย่างเลยจริง ๆ มันดูดจนเสียงแบบ น่ารำคาญนะครับ บางทีแค่จับโทรศัพท์นะครับ เสียงขยับโทรศัพท์นิดเดียวก็มีเสียงในไมโครโฟนแล้ว มันดูดดีขนาดนั้นนะครับ ก็คือมันจะทำให้คนที่ดูคลิปวิดีโอเรารำคาญไปด้วย นะครับ ตรงนี้ก็ผมก็แนะนำนะครับ อย่างน้อยนะครับในการทำวิดีโอนะครับทำ vlog ต่างๆ อย่างน้อยเราควรจะมี Small Talk นอกจากคลิปของเราที่เราไปถ่ายต่างๆ มันไม่มีเสียงรบกวนเยอะ มันก็อาจจะไม่ต้องจำเป็นต้องใช้ก็ได้ นะครับ โอเคนะครับ ก็ จะขอฝากนะครับ ช่องนะครับ ที เค Meng Channel นะครับ อ่าช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพราะว่าคลิป เอ่อต่างๆนะครับ ก็ทำเกี่ยวกับความรู้ต่างๆ การใช้เทคโนโลยีต่างๆ การรีวิวนะครับ โปรแกรมนะครับสำหรับใครนะครับ เอ่อต้องการให้รีวิวอะไรนะครับ อยากจะถามอะไรสอบถามอะไรนะครับ สามารถสอบถามไว้ได้เลย นะครับ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสครั้งหน้านะครับ ผมก็จะหามารีวิวให้เพื่อนๆได้ นะครับ อย่างน้อยนะครับ อยากให้กดช่วยกดติดตามนะครับ ทางช่องด้วยสำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย